สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Nissan นะครับ มีไฮไลท์เด็ดเลยเปิดราคาไปแล้วนะครับ ตัวของ Nissan Serena e-Power C28 นะครับ ตัว Highway Star นะครับ เปิดราคามาที่ 1,690,000 บาท ราคาเนี่ยถือว่าถูกกว่าที่คาดการไว้เนี่ยพอสมควรนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเดาว่าน่าจะอยู่แถวแถว1,800,000 บาทเลยนะครับ นี่ถือว่าเปิดมาดีมาก ราคาเนี่ยต่ำ1.7 ล้านครับ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควร เพราะว่าตัวรถเนี่ยทำมาดีด้วยเป็นการดีไซน์ของ Nissan ที่แบบไปทางรุ่นใหม่แล้วเป็นสไตล์แบบ V Motion เดี๋ยวจะพามาชมรอบคันกันคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเราได้ปล่อยคลิปพาชมไปแล้วเนาะในตัวของ C28 แบบดูกันทีละจุดเลยมีที่วางแก้วน้ำกี่ใบอะไรเป็นยังไงเนี่ยเราพาชมละเอียดไปแล้ว เดี๋ยววันนี้พาดูกันคร่าวๆนะครับ รวมถึงพาเจาะในเรื่องของระบบ e-power ด้วยว่าในอนาคตเนี่ยทิศทางที่จะขายในบ้านเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอารุ่นไหนเนี่ยมาขายอีกไหมนะครับในตัวของ e-power นะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาครับมาดูรถกันแบบคร่าวๆกันเพราะว่านี่เป็นรถไฮไลท์ที่อยู่บนเวทีเลยนะครับก็เป็นตัว C28 นะนี่ครับที่บอกไปกระจังหน้าสไตล์ V Motion นะครับจะดูมีความสวยงามขึ้นกว่าตัว C27 เยอะพอสมควรตัว C27 เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีเงินธรรมดานะครับพวกกล้องรอบคันไฟ LED มีมาให้หมดคันนี้เป็นสี two-tone ด้วยเป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับสี two-tone เนี่ยมันจะมีตัวสีขาวด้วยเดี๋ยวจะขึ้น front ให้ดูเนาะเดี๋ยวมาดูพื้นที่นั่งแถว2กันดีกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า จุดเด่นมันคือประตูไฟฟ้าเนี่ยแหละเพราะว่าพวก MPV เนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นพวก Alphard Xpeng Zeekr 009 พวกนี้นะครับหรือว่าพวกแบรนด์เกียร์พวกนี้ถ้าเอาประตูไฟฟ้าเนี่ยราคาจะสูงไปเลยนี่เป็นรถคันหนึ่งที่มีประตูไฟฟ้าแต่ราคาเนี่ยดีนะครับไม่เกิน 1.7 ล้านบาทนะ นี่นะครับพื้นที่นั่ง แถว2นะ เบาะเนี่ยเป็น captain seat แล้วก็ปรับได้4ทิศทางสามารถปรับให้ชิดก็ได้หรือว่าอยากดึงขึ้นดึงลงสามารถทำได้หมดนะครับก็ headroom เนี่ยเหลือสบายอยู่แล้วด้วยทรงที่แบบเป็น MPV แบบนี้ครับเบาะหนังนั่งสบายแต่ว่าคันนี้พวกการปรับเบาะต่างๆมันจะเป็น manual นะมันจะไม่ใช่การปรับเบาะไฟฟ้านี่ถาดอาหาร ก็มีมาให้นะมันก็เหมาะการที่เป็นรถครอบครัวนะครับใช้งานใครมีเด็กเล็กหรือว่ามีคนแก่รถแบบนี้ก็จะเหมาะนะครับเพราะว่าประตูไฟฟ้าด้วยขึ้นลงสะดวกภายในก็กว้างด้วยนั่งแล้วไม่อึดอัดวิ่งทางไกลเนี่ยก็จะดีเพราะว่าตัวนี้มันเป็น e-power แล้วที่บอกไป เครื่องยนต์นะครับ ปั่นไฟลงมอเตอร์ มอเตอร์ส่งกำลังลงล้อ ความแรงมันได้ ถ้าเทียบกับตัว C27 ก่อนหน้านี้ ก็ใครคิดว่าเพิ่มตังค์แล้วมันคุ้มค่าได้ออปชันที่มากขึ้น ตัว C28 เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เปิดราคามาเนี่ยว้าวจริงๆตัวนี้ ถือว่าทำราคาได้ดีเลยนะครับ ใครที่สนใจอยู่แล้วเนี่ยน่าจะ ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจซื้อเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะในตัวของเซเรนาคันนี้ เพราะว่าหน้าตาผิวพรรณตัวรถเนี่ยดูโอเคนะสำหรับผมที่เป็นรถ MPV แบบนี้ อันนี้เป็น MPV แบบไซส์กลางนะ ไซส์ใหญ่ก็ที่บอกเป็นพวกอัลฟาอะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็นขนาดที่เล็กลงมา แล้วก็ได้ประตูไฟฟ้าอยู่เหมือนกันเนี่ยการดีไซน์ด้านหน้ากระจังสีดำตัวนี้ถือว่าดูสวยดีเหมาะกับตัวรถนะครับ แล้วเดี๋ยวด้านล่างบูธนะครับจะมีรถอะไรกันอีกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับที่จอดคู่กันอยู่เนี่ยก็จะเป็นฝั่งนี้คือตัว C28 อันนี้ตัว C27 เนี่ยความแตกต่างในเรื่องของกระจังหน้าเนี่ยนะฮะตัวเก่ามันจะเป็นกระจังหน้าสีเงินแบบนี้ แต่ว่าตัว C27 เนี่ยก็ยังทำตลาดอยู่นะคือขายควบคู่กันไป ก็จะเป็นตัวเลือกนะเผื่อใครไม่ได้อยากเอา e-power เอาเป็น Mild Hybrid ธรรมดา ก็ยังมีตัว C27 เนี่ยให้เลือกอยู่สามารถเป็นตัวเลือกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวพาเดินเล่นในบูธหน่อยกันละกัน อย่างตัว Nissan Almera คันนี้ก็ยังมีมาโชว์อยู่เครื่องพันเทอร์โบนะครับคันนี้ก็วิ่งดีเหมือนกัน ก็เห็นสื่อหลายๆคนก็เอารถมารีวิวกันบ่อยนะครับในตัวของ Nissan Almera ก็จะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายในเหมือนกันให้ดูภายในกันนิดนึงนี่ คันนี้มีหน้าจอกลางด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลการขับขี่ก็เป็นดิจิตอลครึ่งหนึ่งนะพวงมาลัย multifunction ได้เบาะหนังมาเดินด้ายสีเทานะครับ ก็ดูโอเคนี่ แต่ว่าที่ปรับเบาะอะไรก็ยังเป็น manual อยู่ เป็นรถที่เน้นใช้งานใช้ทนทนใช้ยาวๆเนี่ยผมว่าเหมาะเพราะว่ารถแรงอยู่แล้ว รถแรงแอร์เย็นฟังเพลงได้ ก็ใครที่มีความต้องการไม่เยอะอเมร่าอาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบของคุณนะครับ เพราะว่ารถมันขับดี ไม่ใช่ว่ารถขับไม่ดี เดี๋ยวช่วงไหนว่างๆจะเอามารีวิวให้ดูกันเหมือนกัน Nissan นาวาร่านะครับ ตัวนี้ Pro 4X Minor Change Euro 5 ก็รีวิวไปแล้วเนาะส่วนใหญ่เขาเอาตัวของ Serena มาโชว์เนาะปนๆกันไประหว่าง e-power กับตัวของ C27 ที่เป็น Mild Hybrid นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งของดีนะที่เราพูดกันไว้คือเรื่องของ e-power เพราะว่า e-power เนี่ยจะอยู่ในตัวของ Nissan Kicks นะแต่เดิมทีเลยเนี่ยอันนี้คือของดีของ Nissan เลยนะครับ ตัว Nissan Kicks เนี่ยเราขับไปแล้วหลายครั้ง เราก็พูดถึงรถคันนี้ไปในหลายมุมเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งคันที่ดี ขับขี่เนี่ยดีแต่ว่าแน่นอนโมเดลเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหม่มากตอนนี้ มันก็จะมีออปชันบางอย่างที่อาจจะรู้สึกว่าขาดตกหล่นไปบ้างเล็กน้อย แต่ภาพรวมเนี่ยยังเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งอยู่นะในเรื่องของการขับขี่ เพราะว่าฟังก์ชันพื้นฐานก็ยังมีมาให้ อย่างตัวด้านหน้าเราเนี่ยชุดล้อต่างๆ เคมเนี่ยอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ด้านท้ายนะไฟ Light bar ยาวๆ แบบนี้มีโลโก้คั่นตรงกลาง สีนี้สวยนะครับ สีขาวตัดกับสีดำดูดีเลย ชุดสเกิร์ตสีดำด้านล่าง และถ้าถามว่าในตัวของ e-power เนี่ยมันจะมีตัวไหนนะเข้ามาทำตลาดอีกไหมนะครับ ก็ต้องพูดตามตรงคือตอนนี้มันมี 2 โมเดลเนาะคือตัวของ Serena และ 1 แล้วก็มี Nissan Kicks ถ้าว่าที่ใช้ e-power เนี่ยมี 2 รุ่น แต่อย่างที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีรุ่นอื่นอีก อย่างพวก Nissan Note Nissan X-Trail พวกนี้จะเป็น e-power แต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ขายบ้านเรามีแค่นี้ และถ้าถามว่าในความคิดผมเนี่ยผมอยากให้มีลงในตัวของ Almera นะ เพราะว่าถ้าลงมาเนี่ยน่าจะเป็นรถที่น่าสนใจมากๆเลย 1 คันในเรื่องของการขับขี่อัตราสิ้นเปลืองทุกๆ อย่างนะครับ คิดว่าถ้าใส่เข้ามาเนี่ยคนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจกันเยอะ แต่ผมก็ลองถามทาง Nissan มาแล้วนะครับ ตัวของ Almera เนี่ยต้องรอลุ้นกันต่อ คือดูอยู่ว่ามีโอกาสว่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน เอา e-power เนี่ยมาลงในรถรุ่นนี้นะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่าถ้าเอามาลงใน Almera เนี่ยจะ work มากๆ อันนี้เขาก็เอามาโชว์หลายครั้งแล้ว ในเรื่องของระบบ e-power ตัวของเครื่องยนต์ลงมาที่แบตเตอรี่นะเนี่ยมีมาโชว์หลายงานแล้ว เพราะว่าเป็นของดีของ Nissan เขานะครับ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมบูธของ Nissan ในงาน Motor Show 2025 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยและเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำอะไรกันอีกเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย